ช่องเบสเอวีครับผม ไม่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วเมื่อนี้มานี่ครับแกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องครับผม แซ่บๆมาคาน้ำไปเดือดแล้วนะที่แรก โขลกพริกกับตะไคร้ก่อนนี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลย ครับ รอน้ำเดือดก่อนแป๊บนึงครับผมนี่ครับปลาแดก ใส่อีกสองฝาพอ ครับ วุ้นเส้น แกงเส้นวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง น้ำเดือดเราก็ใส่ปลากระป๋องเลยครับ เปิดดีๆนะครับเดี๋ยวมันบาดมือ นี่ครับปลากระป๋อง สามแม่ครัว ง่ายๆครับผม ทำด้วยวุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นตัดอย่างดี สายฝนนะผม รอดเดือดครับผมมาเบิ่งอีกรอบนึง ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบแมงลักครับผักอีตู ยอด แซ่บมากแน่นอนครับ